องค์ใดพระสัมพุทธ สุวิสุทธสันดาน ตัดมูลกะเลสมาร บ่มีมน มีมองมัว หนึ่งใน พระทัยท่าน ก็เบิกบาน คือดอกบัว ราคีบ่พันพัว สุว คนทกำจร องค์ใด ประกอบด้วย พระกรุณา ดังสาคร โปรดหมู่ประชากร มาละโอคากันดาร ชี้ทางบรรเทาทุกข์ และชี้สุข เกษมสาร ชี้ทางพระนฤพาน อันพ้นโศกวิโยคภัย พร้อมเบญจพิธจักร สุจรัต วิมลใส เห็นเหตุที่ไกลไกล ก็เจนจบ ประจักษ์จริง กำจัด น้ำใจ หยาบ สันดานบาปแห่งชายหญิง สัตว์โลกได้พึ่งพิง มาละบาปบำเพ็ญบุญ ข้าขอประนดน้อม ศิระกล่าวบังคมคุณ สัมพุทธการุณยภาพนั้น นิรันดร ปางเมื่อพระองค์ ปรมาพุทธวิสุทธศาสดา ตรัสรู้อนุต ตรสมา ที่นาโพธิบัลลังก์ คุณมารสหัส สภาหุภา หุวิชาวิชิตคลัง ขีคีริเม คาลาประทัง ข้าชะเหียมกระเฮิมหาน แสนเสกสรา วุธประดิษฐ์ กาลคิด จรนรา รุมพล พหล พายุหาปาน พระสมุทรทนองมา หวังเพื่อผจญ วรมุนิน ทาสุชินนราชา พระปราบพหล พายุหามา รามาเนืองมาลายสุน ด้วยเดชะองค์ พระทศพล สุวิมล ลไพบูลย์
ไปในสถานที่ต่างๆที่เขา เตรียมความพร้อมไว้ สักการะเคารพเนี่ย ต้นไม้ไอ้ดอกไม้ธูปเทียนเยอะ ทั้ง น้ำอบน้ำหอม ของเราก็จะ น่าจะเป็นเดือนพฤษภามั้ง จะได้มีงานใหญ่
โอวิสาขะใช่ไหม
นะ จัดงานใส่งานวิสาขามั้ง ฉลองลานโพ ยิ่งใหญ่ ถวายได้ทุกอย่างเลยนะยาย เกี่ยวกับ ถวายพระพุทธเจ้านี่ต้นโพถวายเจดีย์ เรามี อะไรก็ก็จะถวายได้ ถวายได้ทุกอย่างเลย
ดับเลยดับเลยเทียนที่ปองใหญ่ถืออะ
บางคน คิดว่าเอ๊ะจะถวายทำไม
เอามานี่ไปใหญ่
ไม่เห็น พระเจ้าจะเอาไปใช้ได้หรืออะไรยังไง นี่เมื่อกี้อ่านเจอเนี่ย มี พระเถรีรูปหนึ่ง ไม่มีอะไรถวายก็ถวายประคตเอวเลยนะที่รัดประคตเลยนะ ถวายก็มีเครื่องสักการะ นะก็ก็ก็ถวายได้บุญก็เกิดไม่น้อย ทุกอย่างได้เลยนี่ แต่สำคัญที่ใจ
เป็นถ้า อารมณ์อารมณ์ไม่ตกอารมณ์กุศล
อ่าสำคัญที่ใจว่า ถึงแม้ไม่มีอะไรก็พนมมือ นะก็ บุญก็เกิดขึ้นไม่น้อย อ้าวเราบัดนี้เราตั้งใจ เรามาอยู่พร้อมหน้า ในในที่ ตรัสรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทำเปรียบประหนึ่งว่า เราได้อยู่ ที่ ถิ่นฐาน ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสรู้จริงๆนะคือ ประเทศอินเดียนะที่พุทธคยา ในตรงนั้น นะ เราตั้งนะโมสามจบ แล้วก็กล่าว อเนกชาติ รอบหนึ่ง พอจบแล้วก็ว่าตามอาตมาก็แล้วกัน นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อเนกาชาติสังสารังสันทวิสังอเนปิสัง พหการังกเวสันโตทุกขาชาติปุณปุนัง คหการกาติโทสิปุณเคหังนากาหเส สัพพเตบาสุกาบะคาคหกุตังวิสังกตัง วิสังขารกตังจิตตังตัณหานังขยมัจจคัง ว่าตามเนาะ พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ข้าพเจ้าขอถึงซึ่งพระพุทธเจ้า
ข้าพเจ้าขอถึงพระพุทธเจ้า
พระธรรมและพระอริยสงฆ์
พระธรรมและพระอริยสงฆ์
ว่าเป็นที่พึ่ง
ว่าเป็นที่พึ่ง
ขอกราบนอบน้อมบูชา
ขอกราบนอบน้อมบูชา
พระคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
พระคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ผู้ทรงเสียสละ
ผู้ทรงเสียสละ
สั่งสมบารมี
สมบารมี
นับชาติมิถ้วน
ชาติมิถ้วน
ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ
ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ
ประกาศธรรมเครื่องนำออกจากทุกข์
ประกาศธรรมเครื่องนำออกจากทุกข์
พร้อมทั้งกราบพระธรรมและพระอริยสงฆ์
พร้อมทั้งกราบพระธรรมและพระอริยสงฆ์
ขอนอบน้อมบูชาด้วยเสียงกล้าว
ขอนอบน้อมบูชาด้วยเสียงกล้าว
ซึ่งต้นพระศรีมหาโพธิ์
ซึ่งต้นพระศรีมหาโพธิ์
อันเป็นปริโภคเจดีย์
เป็นปริโภคเจดีย์
ที่ประทับนั่งตรัสรู้
ที่ประทับนั่งตรัสรู้
ของพระผู้มีพระภาคเจ้า
ของพระผู้มีพระภาคเจ้า
ซึ่งประดิษฐาน
ประดิษฐาน
อยู่หน้าที่แห่งนี้
อยู่ณที่แห่งนี้
ด้วยอามิสบูชา
อามิสบูชา
ขอการนอบน้อมบูชาของข้าพเจ้า
ขอการนอบน้อมบูช สักการะของข้าพ
จงเป็นพลวปัจจัย
เป็นพลวปัจจัย
ให้ข้าพเจ้าเจริญงอกงาม
ข้าพเจ้าเจริญงอกงาม
ในพระพุทธศาสนา สามารถอบรมไตรสิกขา
อบรมไตรสิกขา
เพื่อตรัสรู้อริยสัจธรรม
เพื่อตรัสรู้อริยสัจธรรม
ตามเสด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
พระปัจเจกพุทธเจ้า
ปัจเจกพุทธเจ้า
และเหล่าพระอริยสาวกทั้งหลาย
พระอริยสาวกทั้งหลาย
ในการไม่เนิ่นช้า
ในการไม่เนิ่นช้า
ตราบใดที่ข้าพเจ้ายังต้องเวียนว่ายอยู่ในวัฏฏะ
ตราบใดที่ข้าพเจ้ายังต้องเวียนว่ายอยู่ในวัฏฏะ
ขออย่าได้ไปสู่อบายภูมิ
ขออย่าได้ไปสู่อบายภูมิ
ให้ได้เกิดในประเทศอันสมควร
ให้ได้เกิดในประเทศอันสมควร
ห่างไกลจากคนพาล
ห่างไกลจากคนพาล
มีกัลยาณมิตร
มีกัลยาณมิตร
ชักนำแต่สิ่งที่ดีงาม
ชักนำแต่สิ่งที่ดีงาม
ได้ฟังพระสัทธรรม
ได้ฟังพระสัทธรรม
ยินดีในการประพฤติธรรม
ยินดีในการประพฤติธรรม
แทงตลอดอัตและธรรมโดยง่าย
แทงตลอดอัตและธรรมโดยง่าย
โดยไม่มีอุปสรรคขัดขวางใดๆด้วยเทอญ
โดยไม่มีอุปสรรคขัดขวางใดๆด้วยเทอญ
ข้าพเจ้าขออุทิศส่วนบุญกุศล
ข้าพเจ้าขออุทิศส่วนบุญกุศล
ในการนอบน้อมบูชาสักการะ
ในการนอบน้อมบูชาสักการะ
ต้นพระศรีมหาโพธิ์
พระศรีมหาโพธิ์
อันเป็นปริโภคเจดีย์
เป็นปริโภคเจดีย์
ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
และกุศลอันเป็นไปในทาน
และกุศลอันเป็นไปในทาน
ศีลภาวนา
ศีลภาวนา
ที่ได้บำเพ็ญไว้ดีแล้ว
ได้บำเพ็ญไว้ดีแล้ว
ให้แก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า
ให้แก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า
ทั้งในอดีตชาติ
ทั้งในอดีตชาติ
และปัจจุบันชาติ
ปัจจุบันชาติ
พร้อมทั้งเทวดาทั้งหลาย
ทั้งเทวดาทั้งหลาย
ที่ปกปักรักษาอยู่ในบริเวณวัดนี้
ที่ปกปักรักษาอยู่ในบริเวณวัดนี้
ตลอดท้าวสักกะเทวราช
ตลอดท้าวสักกะเทวราช
ท้าวจาตุโลกบาล
ท้าวจาตุโลกบาล
พญายมราช
พญายมราช
สรรพสัตว์ทั้งหลายเหล่าใด
สัตว์ทั้งหลายเหล่าใด
สามารถอย่างรู้
สามารถอย่างรู้
ในส่วนกุศล
ส่วนกุศล
ของข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ที่อุทิศให้แล้ว
ให้แล้ว
โปรดมีจิตโสมนัสยินดี
มีจิตโสมนัสยินดี
ร่วมอนุโมทนา
ร่วมอนุโมทนา
ขอให้ท่านทั้งหลาย
ให้ท่านทั้งหลาย
เป็นผู้มีศรัทธา
ผู้มีศรัทธา
ถึงพระรัตนตรัย
พระรัตนตรัย
ว่าเป็นที่พึ่ง
ว่าเป็นที่พึ่ง
และอบรมไตรสิกขา
อบรมไตรสิกขา
เพื่อความพ้นจากวัฏฏทุกข์
เพื่อความพ้นจากวัฏฏทุกข์
เช่นเดียวกับข้าพเจ้าด้วยเทอญ
เดียวกับข้าพเจ้าด้วยเทอญ
สาธุสามครั้งดังๆสาธุสาธุสาธุ ประทักษิณสักสามรอบเนาะ เอาเฉพาะอิติปิโสก็ได้ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุขโต กวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุษย์ ภะคะวาติอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมา วิชชาจรณะสัมปันโนสุขโต กวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุษย์ นางพุทโธภะคะวาติอิติปิโสภะคะวา สัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโร ธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทธ ภะคะวาติอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโน กวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัน เทวมนุสานังพุทโธภะคะวาติอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมา พุทโธวิชาจรณสัมปันโนสุขโต กวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุษย์ นางพุทโธภะคะวาติอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ จรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุษย์ พุทโธภะคะวาติสาธุสาธุสาธุ เรากราบสามครั้งก่อน แล้วค่อยแผ่เมตตาเอากราบ สัพเพ สัตตาสัพเพปานา สัพเพภูตาสัพเพบุครา สัพเพอัตตภาวะปริยาปนานสัพพานิธิโยสัพเพปุริสา สัพเพอริยาสัพเพอนาริยา สัพเพเทวาสัพเพมนุสสา อเวราโหนตุอัมพยาปัญชาโหนตุอานิคาโหนตุสุขีอัตตานังปริหารันตุทุกขามุจจันตุยถารัฐสัมปันติโต มาวิขัจจันตุกัมมันสกามปุรันติมายาทิสายาปัจฉิมายาทิสายาอุตรายาทิสายาทักขินายาทิสายาปุรันติมายาอนุทิสายาปัจฉิมายาอนุทิสายา อุตรายาอนุทิสายาทักขินายาอนุทิสายา เหติมายาทิสายาอุปริมายาทิสายา สัพเพสันตาสัพเพปานาสัพเพภูตาสัพเพบุคราสัพเพอันตภาวะปริยาปนาสัมภาอินทิโยสัพเพปุริสานสัพเพอริยาสัพเพอนริยา สัพเพเทวาสัพเพมนุสสาสัพเพวินิปาติกา อเวราโหนตุอัมพยาปชาโหนตุอานิคาโหนตุสุขีอันตานังปริหารันตุ ทุกขามุจจันตุยถารัฐสัมปันติโต
ตุกัมมัสสกา
อุทังยาวาภวคาจาอโทยาวาอวิจิโต สมันตาจักวาเรสุเยสันตาปัทวีจราอัปยาปัญชานิเวราจานิทุขาจานุปันทวา อุทังยาวาภวกาจาอโทยาวาอวิจิโต สมันตาจักวาเรสุเยสันตาอุตเกจรา อัมพยาบัญชานิเวราจานิทุขาจานุบันทวาอุทังยาวาภวกาจาอโทยาวาอวิจิโต สมันตาจักวาเรสุเยสัตตาอากาเสจรา อาปยาบัญชานิเวราจานิทุขาจานุปันทวา ยังบันตังกุสลังตัสสะอนุภาเวนะปานิโนสัพเพสัทธัมมราชาสายันตวาธัมมังสุขาวหัง ปาปุนันตุวิสุทธายาสุขายาปฏิปันติยาอาโสกามานุปายาสังนิบานาสุขมุตตมังจิรังติทันตุสัทธโมธัมเมโหนตุสักขารวาสัพเพปิสัตตากาเรนะสัมมาเทโวปวัสสตุยะถาราคิงสุโปรานาสุราชาโนตเทวิมัง ราชารักขันตุธัมเมนะอัตโนวะปะชังปะชัง อิมายาธัมมานุธัมมาปันติปันติยาพุทธังบูเชมิอิมายาธัมมานุธัมมาปันติปันติยาธัมมังบูเชมิอิมายาธัมมานุธัมมาปันติปันติยาสังฆังบูเชมิอัฏฐาอิมายาปฏิปติยา
ชาติ
ชราพยาธิมรณัมหาปริโมจิสามิ อิทังเมบุญญังอาสวะขยวหังโหตุอิทังเมบุญญังนิบานัสสะปัจจโยโหตุมะมาบุญญาภาคังสัพพสัตตานังภาเชมิเตสัพเพเมสมังบุญญาภาคังละพันตุสาธุสาธุสาธุ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
พุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของข้าพเจ้า
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนามัสสามิ
ธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งของข้าพเจ้า
โสปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
สังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของข้าพเจ้า
มาตาปิตุคุณังอหังวันทามิ
ข้าพเจ้าขอกราบวันทาคุณ ด้วยความเคารพ
คารูปัชฌายาจริยาคุณังอหังวันทามิ
ข้าพเจ้าขอกราบวันทา
กราบพระเถระ
ฮะ กราบ สาธุสาธุมีความสุขมีอายุยืนพ้นจากทุกข์ด้วยกัน ให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกอย่าง